สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่เกษตรจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดู พี่เกษตรได้ปลูกผักสวนครัวไว้ทานในครัวเรือนนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อผักเนาะ ก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย อันนี้ก็จะเป็น ต้น ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนานะคะ สรรพคุณของผักบุ้งแดงนี่ก็จะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ ก็จะนำไปผัด ผักบุ้งไฟแดงหรือ ลวกจิ้มน้ำพริกแล้วก็ กินกับส้มตำนะคะ จะรสชาติอร่อย กรอบนะคะ อันนี้พี่เกษตรก็นำมาปักชำ ตรงสายน้ำหยดนะคะ ที่พี่เกษตรได้ทำการปลูกพริก อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดานะคะ เป็นพริก ชี้ฟ้า ก็จะปลูกติดไว้ ทำเป็นพริกแห้ง แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นโรคกุ้งแห้งหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณปลูกได้15วันกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดใบล่างของเขาตรงนี้ออกนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยเพื่อที่จะให้เขาแตก แล้วก็จะนำมาปักชำ ช่วงดินที่ เขามีความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าผักบุ้งนี่ชอบ ดินชื้นๆดินแฉะๆ ส่วนนั้นก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ ก็กำลังแตกเลย ก็จะพรวนดินกบเพื่อที่เวลาเรารดน้ำเขาจะได้ มีความชื้นเยอะๆ ก็จะเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ก็จะปลูกหลายๆอย่างแบบผสมผสานนะคะ ตามที่พ่อเราสอนเนาะก็คือพ่อหลวงของเรา เราจะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะคะ ในช่วงเศรษฐกิจวิกฤตแบบนี้เนาะ อะไรก็แพงก็ปลูกผักเพื่อที่จะได้ประหยัดต้นทุนเนาะ เราก็จะซื้อส่วนที่จำเป็น ก็จะเพลินกับการทำงานในแต่ละวันนะคะ ช่วงนี้ไม่มีน้ำลดนะ เพราะก็ต้องเอาน้ำใส่ถังแล้วก็นำมาลด ผัก ส่วนนี้ก็จะเป็นผักกาดลุยนะคะ ก็จะมีแมลง รบกวนบ้างนะคะ คงไม่บ้างแล้วค่ะเนี่ยพุนเลยแต่ว่าคือปลอดสารนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบ่อหอยขมนะคะ ก็จะมีบ่อหอยขมอยู่ประมาณ4บ่อ แล้วก็ บ่อหอยเชอรี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ ที่พี่เกษตรได้ทำการควบแน่นนะคะ แล้วก็นำมาใส่กระถาง ส่วนนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ ที่ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่นะคะ ก็นำมาปักชำ ใส่กระถางไว้ทานในครัวเรือนได้นะคะ ก็นำผักบุ้งที่เราซื้อมาตัด ส่วนยอดไปรับประทานนะคะ แล้วก็เอาส่วนโคนของผักบุ้ง มาแช่น้ำให้เขาแตกรากนะคะ แล้วก็นำมาปักชำในกระถางแบบนี้ค่ะ เราก็จะมีผักบุ้งไว้ใส่มาม่าใส่เมนูต่างๆที่เราสามารถทำทานเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นฟักอ่อนนะคะ ที่พี่เกษตรได้ทำกลางให้เขา ถ้าเราทำกลางให้แฟงนี่แฟงเขาจะให้เราเก็บผลผลิตได้นานถึง5เดือนเลยนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ เหยียบย่ำโคนหรือ ส่วนยอดของเขาส่วน เครือนะคะ ไม่ทำให้เขาช้ำ เขาก็จะให้ผลผลิตเราต่อเนื่อง เนี่ยเขาก็ยังออกดอกให้เราอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ใส่กระถางไว้ชื่นชมเวลาเรา เลิกงานมานะคะ เราก็จะมีต้นไม้ไว้ ดูเพื่อคลายเครียดจากงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอโกนิมานะคะ อันนี้พี่เกษตรเลี้ยงได้ประมาณ3 เดือนแล้วนะคะ ใช้ดินที่พี่เกษตรผสมกับดินขี้เถ้าเตาถ่านนะคะ ก็จะมีขี้เลื่อยขี้วัว แล้วก็ดินเตาถ่านนะคะ มา ปรุงใส่กระถางนะคะ ก็จะมีถ่านด้วยก็เล็กๆผสมเพื่อให้ดินเขาร่วนซุยนะคะ เขาเริ่มกลัดสีแล้วนะคะเนี่ย พี่เกษตรนำน้ำมะนาวนะคะ ผสมน้ำเปล่า มารดที่โคนเพื่อให้เขากัดสีใบนะคะ ตอนแรกใบเขาจะมีสีประมาณนี้นะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพี่เกษตรค่ะขอบคุณค่ะ